สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่าน และก็ท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube มงคล Channel นะครับ วันนี้นะครับผมเหมาเปาตุงนะครับจะมาแนะนำหรือว่าจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมรถยนต์นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ สวยจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาชมตัวจริงอย่างที่ผมเห็นนะครับ เข้ามาดูแบบใกล้ๆละเอียดละเอียด เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมนะฮะนี่คือนะครับ รถยนต์เก๋งนะครับซีดานแห่งยุคเลยกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น Civic นะครับ Honda Civic FC 1.8 EL นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของเครื่อง 1,800 เลย ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าออปชั่นมีมาให้ครบแน่นอนที่ Honda ใส่มาให้ครบ แต่ว่าวันนี้ผมเหมาเป๋าตุงจะพาทุกท่านมาชมความเดิมความใสนะครับ ความสวยงามความเท่ทุกสิ่งทุกอย่างรวมตัวกันอยู่ในรถเก๋งคันนี้นะครับสำหรับ Honda Civic 1.8 FC EL ปี 2017 คันนี้นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำเลยนะครับสีดำตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ ตัวนี้สีดำเงาตัดกับตัวรถสีขาวมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ด้านหน้าแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นลิ้นยางลาย Kevlar มาให้นะครับ ตัวนี้ลงตัวมากๆครับ บอกเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แยกนะฮะสูงต่ำนะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะยังมีสปอตไลท์หรือว่าเป็นไฟตัดหมอก เพิ่มความสวยงามความเท่เข้ามาอีก โฉมนี้นะครับเป็นโฉมของ FC ไฟเลี้ยวนะฮะจะมาอยู่ตรงด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะแยกออกมาจากไฟหน้าเลยตัวนี้ข้างหน้านะครับ แต่ที่หล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้หล่อมากๆ ตัวนี้นี่ครับแม็กขอบ 18 สีดำตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ มันจะลงตัวกับชุดแต่ง MODULO นะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันของ MODULO Honda ของแท้จากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ ลงตัวมากๆสำหรับชุดแต่งแล้วก็เจ้า FC คันนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะมีโครเมียมมาตัดกับสีขาวนะครับ มันจะลงตัวแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ดูมาตัวนี้มือจับก็จะเป็น สีโครเมียมนะครับ ตัวนี้ กระชับมือเปิดปิดง่ายสะดวกสบายนะครับ ชุดแต่งอย่างที่บอกไปเป็นสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้เป็นของ MODULO จาก Honda โดยตรงนะครับ ของแท้ลิขสิทธิ์เลยนะครับ เจ้าของเดิมคันนี้ ดูแลดีมากครับ คันนี้สวยงามมากๆ ภายนอกว่าสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูภายใน อีกสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเราชมรอบๆคันกันไปก่อน ภายในสวยมากๆ คันนี้บอกเลยว่าเท่มากๆ คันนี้นะครับ เจ้า CIVIC FC คันนี้เป็นโฉมโมเดลปี 2017 นะครับ ด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของโฉมนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ที่ออกแบบมาให้เป็นตัว C นะครับ ตัวนี้คล้ายๆ บางคนก็บอกว่าเป็นบูมเมอแรงนะครับ บางคนก็เป็นตัว C นะครับ ตัวนี้นี่คือเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ FC นะฮะ ที่ เป็นจุดเด่นเวลาเบรกเวลากลางคืนนะฮะก็จะให้แสงนอกจากจะให้แสงสว่างแล้วนะครับ เห็นแต่ไกลๆแล้วเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไฟLED นะครับ ก็ยังจะเพิ่มความเท่ความหล่อเข้าไปอีก เพราะว่ามันจะเป็นตัว C อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC 1800 นะครับ ให้กำลังขับอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมความใสความเดิมของเครื่องยนต์เจ้า CIVIC FC 1.8 EL คันนี้ ตัวนี้ท็อปสุดๆ บอกเลยว่าออปชั่นเต็มๆมากคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ ในส่วนของออปชันต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวรถ เราจะไม่เน้นมากนะครับ เราจะแนะนำพอที่ท่านผู้ชมเป็นคร่าวๆ แต่เราจะมาเน้นในส่วนของความใสความเดิมของห้องเครื่องแล้วก็ตัวรถนะครับCIVIC FC คน เจ้า CIVIC FC ตัวนี้นะครับ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตต่างๆ ตัวนี้ไม่มีสนิมเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีสนิมเลยนะครับ ดูครับความเดิมของน็อตตรงหูคานนะครับนี่ครับ ความใหม่ของเครื่องรอยมาร์กต่างๆ จากโรงงานนะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาดูตัวจริงนะครับ เข้ามายนโฉมว่าเจ้า FC คันนี้มันเท่มากๆครับ หล่อสุดๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ข้างหน้าชุดแต่งนะครับ มาตัวนี้ เพราะว่าที่เป็นในส่วนของรถที่มีดีไซน์ทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ในการที่เจ้าของเดิมเขาจะไปใส่ชุดแต่งหรือว่าสเกิร์ตรอบคันมา มันก็จะใส่ในส่วนที่แบบไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ในส่วนนี้ส่วนด้านหลังก็จะมีมาแปะนิดนึงนะครับ พอให้ดูแบบสวยงามให้ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะยังไงเจ้า FC ตัวนี้ มันเป็นรถที่ดีไซน์ออกมาได้เท่สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ รูปลักษณ์ทันสมัยมากๆนะครับคันนี้ ในส่วนที่เราดูภายนอกแล้วก็เครื่องยนต์กันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมภายในตัวรถนะครับว่าคันนี้นะฮะ ข้างนอกดูใหม่ดูใสแล้วไปดูข้างในนะฮะ บอกได้เลยว่า สุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านเข้ามาชมเลยครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมภายในตัวรถก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ ภายในตัวรถนะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับโครเมียมนะฮะตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ตัดกับสีเทานะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะมือจับนะครับ สีโทนดำเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวนี้ พวงมาลัยก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ปุ่ม push start นี่ส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจนี่ครับ กุญแจตัวนี้นะครับ สามารถนะฮะ สตาร์ทรถได้นะครับ เวลาที่เราไปนั่งข้างนอกแล้วเราจะกลับเข้ามาในรถเราไม่อยากเข้ามาร้อนๆนะครับ เราก็สามารถนะครับ กดสตาร์ทรถ ให้มันเปิดแอร์รอเราในรถได้เลยนะครับ พอเราเข้าไปในรถปุ๊บเราก็จะเย็นฉ่ำเลยนะครับสำหรับกุญแจตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชมกดค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีรถก็จะสตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์รอเลย พอเรากลับจากมาข้างนอกจากเข้ามาในรถ เราก็แค่เปิดประตูเข้าไปนั่งแอร์เย็นรอเราเลยนะครับสำหรับบอกเลยว่า Honda เขาใส่มาให้เต็มจริงๆนะสำหรับออปชั่นนะตัวเจ้าตัว Civic FC คันนี้นะครับเป็น EL นะครับตัวท็อปสุดของ เครื่อง 1,800 เลยนะครับ ตัวนี้ อย่างที่บอกไปเราสาธิตกุญแจไปแล้ว นี่ครับ มาดูด้านในนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาดูกันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ด้านในนี่สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ FC คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 67,894 กิโลนะบอกเลยว่า น้อยมากๆสำหรับรถอายุ 3 ปีนะครับ มาตรฐานเขาอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ข้างในก็จะเป็นเบาะสีดำเจ้าของเดิมนะฮะดูแลรักษาดีโดยการมีพรมข้างล่างนี่ครับ ผม ติดพรมปูพรมมาให้นะครับ ตัวนี้ ทั้งหน้าหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังตัวนี้ ปูมาให้นะครับ นอกจากจะเป็นเบาะหนังที่ดำแล้วข้างล่างพรมก็สีดำมันจะดูแบบ เท่ดูเข้มดูดุดันเข้าไปอีกนะครับ ภายในนะฮะ นี่ครับ ครับผม เข้ามาข้างในนะครับในตัวของ CIVIC FC นะครับ 1.8 EL ปี 2017 คันนี้นะครับท่านผู้ชม นั่งที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ผมเป็นคนที่ตัวใหญ่มากๆนะผมอ้วนมากๆตัวนี้ นั่งแบบสบายเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยที่แบบ ตัวนี้ กระชับมือมากๆหุ้มด้วยหนังนะครับตัวนี้จะเป็นหุ้มด้วยหนังมี แถบได้นะครับเพิ่มความ สวยงามเข้ามาอีกนะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์ ควบคุมเสียงเครื่องเสียงนะครับตัวนี้จอก็จะเป็นตัวระบบทัชสกรีนมาให้นะครับตัวนี้ พร้อมกับ กล้องนะครับถอยนะครับตัวนี้ กล้องถอยที่อยู่กล้องมอง ด้านหลังเวลาถอย ตัววิทยุเครื่องเสียงก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับตัวนี้ ส่วนเบรกมือนะครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ ไม่ได้มีเบรกมือดึงเหมือนแต่ก่อนแล้วเกียร์เนี่ยบอกเลยนะครับตัวนี้กระชับมือมากๆหัวเกียร์ก็จะเป็นทรงหุ้มด้วยนะสีดำ ตัดกับ สีเทานะครับตัวนี้มันก็จะเพิ่มความ คือมันออกแบบมาลงตัวแล้วก็สวยงามและเท่มากๆนะครับภายในเนี่ยเหมือนเรานั่งอยู่ในยานอวกาศเลยทีเดียวนะครับเบาะมันก็จะเป็นช่วงคือผมตัวใหญ่ๆเนี่ยผมนั่งขาเหยียดได้แบบกระชับมากนะครับตัวนี้ภายในนี่คือกว้างเลยล่ะสำหรับรถเจ้าตัว CIVIC FC คันนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องกังวลที่ว่าเฮ้ยเราเข้ามานั่งเราจะอึดอัดอะไรไหมยังไงนะครับอันนี้คือบอกเลยนะครับนั่งสบายมากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ได้ดู ภายนอกภายในกันไปแล้วนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชม ที่กำลังมองหารถยนต์ ที่อยากได้รถยนต์ที่เป็นขนาดกลาง ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เดิมๆใสๆแล้วก็เป็นรถ ที่ พรีเมียมนะครับตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยล่ะสวยงามมากๆนะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกเป็นรถที่ หลายๆท่านได้หลายคนนะครับตามหาหรือว่าเป็นรถในฝันได้หลายคนที่อยากนำเป็นเจ้าของมาครอบครองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่กำลัง มองหาอยู่นะครับ เข้ามาชมตัวจริง มาชมความเท่ความหล่อได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ รอ FC ตัวนี้เจ้า FC ตัวนี้ รอท่านผู้ชมอยู่แล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ติดต่อเข้ามาขอชมขอดูรถได้ที่เบอร์ตามด้านล่างนี้หรือว่าตามทักเข้ามาที่ทางเพจ Facebook ของเราได้นะครับรถยนต์มือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้เข้ามาได้นะครับ อย่างที่บอกไป ต่อคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้เน้นในส่วนของออปชั่นที่มีอยู่ในรถนะครับเปิดตัวมาบอกราคาเลยนะครับตัวนี้เปิดตัวมาป้ายแดงนะครับขายอยู่ที่ 959,000 บาท ตัวนี้ป้ายแดงขายอยู่ 959,000 บาท อันนี้เดิมๆนะไม่ได้มีชุดแต่งอะไรชุดแต่งมานี่ วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราขายอยู่ที่ราคา 659,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาบอกเลยว่าคุ้มค่าสมราคาแน่นอนสำหรับความหล่อความเท่ แล้วก็ได้สีขาวด้วยนะครับ ตัวนี้สีขาวเป็นสีอะไรที่หายากมากๆสำหรับ CIVIC FC หลายๆท่านบอกว่า มีมาไหมมีมาไหมเรามีมาให้แล้วนะครับ เข้ามาชมได้หรือว่าท่านที่แบบว่าเอาเลยโทรเข้ามาจองได้เลยเม้นเข้ามาฝากเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินของเราจะติดต่อกลับไปนะครับ ท่านผู้ชมอยากได้ข้อมูลหรือว่าอยาก สอบถามรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถเกี่ยวกับการออกรถนะครับสำหรับเจ้า FC คันนี้ทิ้งเบอร์โทรฝากเบอร์โทรไว้นะครับ เข้ามาชมได้ เดี๋ยวเราจะได้เข้ามาชมรถความหล่อความใสมีให้แน่นอนนะครับ ราคา 659,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ CIVIC FC 1.8 EL ปี 2017 คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเหมาเป๋าตุงนะครับ คลิปนี้ไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้พลาด แล้วคลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะพาทุกท่านไปชมรถอะไร ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่ทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานำรถที่สวยนำรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอเปาตุงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ